สวัสดีครับพี่ๆผมบูรพานาคปรก FC นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญเสมาปี 18 หลังพัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินจำนวนการสร้างแค่ 2,000 องค์ครับเหรียญรุ่นนี้สิ้นสุดแค่เนื้อเงินนะครับไม่มีทองคำไม่มีนาคเงินคือที่สุดแล้วนะครับคือสุดของรุ่นในรุ่นนี้นะใครมีแบบนี้นะครับเรายินดีรับเช่าหลักแสนนะครับพระแท้ผิวเดิมส่งมาได้เลยนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจบูรพานาคปรก FC นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะทักหาบูรพาได้เลยนะครับยินดีรับเช่าไปหาถึงที่เดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการดูเบื้องต้นของเหรียญเสมา18หลวงปู่โต๊ะเนื้อเงินดูยังไงนะครับใครมีแบบนี้ที่บ้านส่งมาได้เงินแน่นอนนะครับเราไปติดตามดูกันครับ
สวัสดีครับพี่ๆผมบูรพานาคปกนะครับวันนี้จะพาพี่ๆนะครับมาแนะนำ วิธีการดูเบื้องต้นครับเหรียญเสมา18หลังพันยศหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่จำนวนการสร้างแค่ 2,000 ครับรุ่นนี้อนาคตดีนะครับ อนาคตดีนะสร้างแค่ 2,000 องค์นะมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ จับพยายามจับที่ขอบเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูองค์นี้ผิวสวยมากนะครับ เนื้อเงินจมูกจะไม่โด่งเหมือนเนื้อทองแดงนะครับดูเส้นสายลายกระหนกชัดเจนนะครับ เนื้อเงินตรงนี้เขาจะมีจุดนะเขาเรียกว่าบล็อกคอจุดนะครับ นี่เป็นของเนื้อเงินนะครับ จะไม่มีในทองแดงนะครับ นี่เห็นไหมคอหลวงปู่จะมีจุดตรงนี้นะครับคอจุดนี้จะเป็นบล็อกเนื้อเงินนะครับแต่ว่าเนื้อเงินเนี่ยจมูกเขาจะไม่โด่งเหมือนทองแดงนะครับจมูกเขาจะโด่งต้องโดนทุกองค์นะครับที่ผมเห็นมานะด้านหน้าเนี่ยครับเขียนว่าพระสังวรวิมลเถรนะวัดประดู่ชิมพลีเหรียญนี้เดิมมากนะครับ ด้านหลังเป็นพัดยศนะครับมากนะครับอายุครบ89 ปีขึ้น8ค่ำเดือน5นะครับอย่างที่ผมเคยบอกพี่ๆนะว่าเหรียญเนื้อเงินนะครับที่การดูเบื้องต้นของเนื้อเงินครับเนี่ยเขาจะมีตะไบนะครับเห็นไหมไม่ว่าจะเป็น17 18ไข่18นะครับ เนื้อเงินเนี่ยเขาจะมีตะไบรอบเลยนะครับเห็นไหมฮะจะตะไบแบบหยาบๆละเอียดเลยนะครับเนี่ยตะไบยันด้านบนเลยนะครับที่การดูเบื้องต้นของเนื้อเงินนะและเนื้อเงินนะครับดูยังไงให้เป็นเงินไม่ใช่ทองแดงชุบเงินคือเป็นบล็อกข้อจุดนะครับจะมีในเฉพาะเนื้อเงินนะครับนะทองแดงจะไม่มีนะเม็ด ไข่ปลาจะคมชัดเลยนะครับ เส้นกระหนกนี่จะแหลมๆ ชัดเจนครับเนี่ยเม็ดชัดจะไม่ตื้นเบอร์นะครับนะนี่มีดาวตรงนี้นะครับข้างล่างเห็นไหมฮะตรงนี้จะมีดาวนะครับเหรียญนี้สวยและเดิมมากเลยนะครับนะ ใครมีแบบนี้สวยๆเนี่ยเรายินดีรับเช่าหลักแสนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวตัดจุดจ่ายเงินกันนะครับปึ้ง นี่เห็นไหมฮะจะเป็นตัดฉีกนะครับเหมือนทองแดงนะครับนี่จะตัดฉีกนะครับยันข้างบนเลยนะใครมีแบบนี้นะครับที่บ้านนะครับตัวตัดเป็นแบบนี้นะครับแท้แน่นอนนะครับนี่ตัดฉีกนะครับ มาดูฝั่งขวากันนี่ฝั่งขวาก็ฉีกเห็นไหมฮะ นี่นะครับพระปีหนึ่งกว่าหลวงปู่ดูง่ายนะเนี่ยจะตัดฉีกตัดทรายนะครับฉีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตัดฉีกครึ่งหนึ่งไปเลยนะครับเห็นไหม ตัดฉีกครึ่งฉีกครึ่งนะครับดูง่ายมากนะครับจุดจ่ายตังค์นะพี่ๆนะเนี่ยดูไว้นะครับตัดฉีกยันข้างบนเลยนะครับเนี่ย ตัดฉีกและวิธีการดูให้เป็นเนื้อเงินก็คือคอจุดนะจะตรงบล็อกของเนื้อเงินจำไว้ถ้าเนื้อเงินจมูกท่านจะไม่โด่งเปี้ยวเหมือนทองแดงนะครับนี่แล้วก็ตะไบสำคัญนะครับเนื้อเงินจะตะไบอย่างนี้เลยนะครับจำให้แม่นนะเสมา17นะครับเสมา18ไข่18ครับมีตะไบหมดนะครับจะตะไบละเอียดเลยนะครับซึ่งเหรียญรุ่นแรกก็มีนะครับปี10ของหลวงปู่นะนี่นะครับจบวิธีการดูเบื้องต้นครับ พระสวยเลยนะครับองค์นี้นะใครมีแบบนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้รับเช่าหลักแสนนะครับแต่ถ้าสภาพผิวหย่อนๆก็รับเช่าหลักหมื่นนะครับหมื่นปลายนะครับ 7-8 หมื่น 9 หมื่นแสนฝ่านะครับสวยๆนะก็อย่าลืมติดตามเพจบูรพานาคปรก FC นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะส่งมาทางเพจบูรพานาคปรก FC นะครับหรือว่าส่งมาทาง Line @726pmwez นะครับ แล้วก็ TikTok บูรพา FC นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะว่าจะมาบอกวิธีการดูเบื้องต้น องค์ไหนต่อไปนะครับนะครับสวัสดีครับนะวันนี้สวัสดีครับ